อย่างไรจึงได้ชื่อว่าเป็นการ เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ในขั้นของการภาวนา ที่พระองค์ตรัสว่าเป็นกรรมไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม สิ้นกรรมก็คือสิ้นทุกข์นั่นเอง สิ้นทุกข์ก็คือนิพพานนั่นเองคือสิ้นจากราคะโทสะโมหะนั่นเอง ในเรื่องนี้พระองค์ได้ทรง แสดงให้เห็นใน เรื่องกรรมสี่แบบ นะก็คือแบบที่หนึ่งคือกรรมดำมีวิบากดำ ที่มีวิบากให้ไปเสวยวิบากในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนั่นเอง แบบที่สองคือกรรมขาว มีวิบากขาวนะก็คือ เสวยวิบากในสุคติในพวกเทพสุภกิณหานั่นเอง และแบบที่สามคือกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาว ก็คือพวกเทพบางพวกพวก มนุษย์นะ ก็คือมนุษย์เรานี่แหละที่ เสวยทั้งกรรมดำ และกรรมขาวก็มีวิบากทั้งดำทั้งขาวนั่นเอง นะและแบบที่สี่ที่พระองค์ตรัสไว้ก็คือกรรมไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม นี่แหละ ในยะนี้แหละที่เป็นเรื่องสำคัญที่ จะต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจน เรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างยากของปุถุชนคนทั่วไปที่จะทำความเข้าใจได้ นะถ้าไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องกรรมเป็นพื้นฐานมาก่อนในระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้าได้ศึกษานะได้ทำการศึกษามาบ้างแล้ว นะควบคู่กับการปฏิบัติจริง ก็พอจะเข้าใจได้ ในการเดินมรรคแปดประการเนี่ย ที่ตรงจริงนะ มากขึ้น ที่ตรงจริงมากขึ้น ต่อเป้าหมายก็คือการสิ้นทุกข์นะ ก็จะไม่ไกลเกินไปนั่นเองทั้งนี้เป็นเรื่องของทิฏฐิ นะ หรือความเห็น นะ ที่ตรงจริงตามพระศาสดานะว่าตรงจริงแค่ไหน เปรียบเหมือนการเดินทางไกลจากป่าทึบนะ ฝั่งหนึ่งนะเพื่อไปโผล่อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเรามีเข็มทิศที่ดี นะ มีเข็มทิศที่ดีก็จะเป็นเครื่องช่วย ให้ระยะเวลาในการเดินทางนะน้อยลงนะแล้วก็ไม่หลงป่าด้วยนั่นเอง จากการที่ได้สดับนะตรับฟังจากครูบาอาจารย์รุ่น ก่อนๆอย่างเช่นท่านพุทธทาสภิกขุเนี่ย ได้พูดถึงเรื่อง โลกุตตรธรรมกับโลกิยธรรม ก็ทำให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้น คำว่า โลกุตตรธรรมคือธรรมที่เหนือไปจาก โลกนั่นเองเหนือไปจากโลกิยธรรม ก็คือเหนือไปจาก คำว่าดีคำว่าชั่วเหนือไปจากคำว่าบุญหรือบาป นะหรือเหนือไปจากคำว่ากุศลและอกุศลนั่นเอง คือเหนือไปจากความรู้สึกบวกหรือความรู้สึกลบ เหนือไปจากการ รู้สึกได้มาหรือเสียไป เหนือไปจากความรู้สึกดีใจหรือเสียใจเป็นต้น ซึ่งเป็นของคู่คู่กันนั่นเอง จะเห็นว่าการเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ไม่ได้หมายความว่าไม่มีบุญไม่มีบาป ไม่มีกุศลไม่มีอกุศล แต่จะต้องรู้จักคำว่าบุญและบาป นะ ต้องรู้จักคำว่ากุศล และอกุศลนั่นเอง ในของที่เป็นคู่ๆตามที่ยกตัวอย่างมาข้างต้น นะและก็ยังมีอีกสภาวะหลายอย่างต้องลองไปพิจารณาดู นะเพราะฉะนั้นการเจริญอริยมรรคมีองค์แปด จะต้องอยู่เหนือสภาวะธรรมที่เป็นคู่ๆดังที่ยกตัวอย่างตัวอย่างมาข้างต้น คือวางความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้นั่นเอง ดังพระสูตรที่พระองค์ตรัสเรื่องการเจริญสติปัฏฐานสี่ไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้เห็นไหมว่า ในยานี้ นะ สำคัญนำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ในโลกก็คือโลยธรรมนั่นเองก็คือการได้มา ความรู้สึกได้มาเสียไป ความรู้สึก เพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันแสดงถึงความเป็นอัตตาตัวตนทั้งสิ้น หมายความว่าวางความพอใจ ในบุญกุศลและกรรมที่เกิดขึ้นแล้วภายในจิตได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปทานนั่นเอง แม้บาปอกุศลที่เกิดขึ้นภายในจิตก็รีบละวาง ไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดไปกลัวหรือไม่พอใจคือวางความไม่พอใจในโลกออกเสียได้นั่นเอง เพราะถ้ายังยึดมั่น ในสภาวะที่เป็นคู่คู่ดังที่ยกตัวอย่าง มาข้างต้นได้นะ นะซึ่งยังมีอีกหลายสภาวะก็ต้องลองไปพิจารณาดู นะของตัวเองนั่นเอง ก็แสดงว่ายังมีความยึดมั่นถือมั่นในอุปทานอยู่ความเป็นตัวตนเนี่ย ก็แสดงออกมาในลักษณะที่ความรู้สึกเป็นคู่ๆนั่นเอง นะก็คือสักกายทิฏฐินะก็ยังมีอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้น จึงต้องวางสภาวะที่เป็นคู่คู่ลงให้ได้ ไวตามกำลังสติและปัญญาที่มีอยู่นั่นเอง จึงจะเป็นการเจริญ อริยมรรคมีองค์แปด ขั้นภาวนาที่ตรงจริงนะต่อมรรคผลนิพพานอย่างถาวรนั่นเอง โดยการอยู่กับนิพพานชั่วคราว คือความดับเย็นแห่งราคะโทสะโมหะให้มากให้บ่อย ถามว่าจะต้องทำอย่างไร นะถึงจะอยู่ กับนิพพานชั่วคราวให้นานให้บ่อยได้ ก็ต้องพิจารณาหาความสมดุลแก่ธรรมให้กับตนเองนั่นเอง แต่เบื้องต้นพระองค์เนี่ยก็บอกว่า ให้ อยู่วิเวกทางกายและทางจิตให้ได้บ่อยๆและนานๆนั่นเอง ไม่ถูกนิวรณ์ห้ารบกวน นะข้อปฏิบัติอันไม่เสื่อมสี่ประการก็เป็นหลัก ที่พระองค์ทรง ให้ถือปฏิบัติคือหนึ่งเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร เป็นผู้เห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายแม้เพียงเล็กน้อย สองก็คือเป็นผู้สำรวมอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจที่กระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสและธรรมอารมณ์นั่นเอง คือไม่ถือเอาโดยนิมิตนะคือไม่รวบถือเอาทั้งหมด นะไม่ถือเอาโดยอนุพยัญชนะคือไม่แยกถือเอาเป็นส่วนๆนั่นเอง สามคือรู้จักประมาณในการบริโภคปัจจัยสี่ก็คือจีวรนะหรือเสื้อผ้าบิณฑบาตก็คือการ ขบการฉันนะ บิณฑบาตเสนาสนะคือที่อยู่อาศัย คิลานปัจจัยเภสัชบริขารตามมีตามได้นั่นเองอันนี้คือ การรู้จักประมาณในการบริโภคปัจจัยสี่ ข้อที่สี่คือการประกอบชาคริยธรรมอยู่เป็นประจำ ก็คือด้วยการเดินการนั่งการนอนในที่อันสงัดนั่นเอง อันนี้เป็น นะ ธรรมะที่จะช่วยนะเกื้อหนุนต่อการ นะได้อยู่กับนิพพานคือความดับเย็นได้บ่อยๆได้นานๆนั่นเองอันนี้ก็เป็นข้อสังเกต นัยยะที่จะบอกให้เห็นว่าการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดขั้นของการภาวนาเพื่อความสิ้นทุกข์เนี่ย นัยยะที่เป็น โลกุตรธรรม ซึ่งเหนือจากโลกิยธรรมเนี่ยเป็นอย่างนี้